เนี่ย เขาตั้งแต่แรก
ต่อมาเป็นการบล็อกหมัดนะครับ ลักษณะเวลาคู่ต่อสู้ต่อยหมัดฮุกอะไรอย่างนี้เราจะบล็อกด้วยการ บังเป็นการบังลักษณะด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นการบังด้านข้างก็คือเหมือนเวลาคู่ต่อสู้ต่อยหมัด อย่างเช่นหมัดฮุกมาปึ้ง ปึ้งมา อันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง เรื่องของหลักการก่อนปกติแล้วเราจะไม่ใช้นะ ถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ยจะไม่ใช้การป้องกันแบบนี้เพราะว่ามันมีโอกาสที่หมัดมันจะเข้ารูได้เหมือนกันสมมุติว่ารัดเปาะยกขึ้นมาบังใช่ไหม สมมติบังนะมันจะยัง มีรูอยู่อะรูช่องอยู่ที่โอกาสที่หมัดมันจะเข้าไปได้ ถ้าเป็นมวยสากลอะไรเงี้ยโอกาสมันก็จะเข้าน้อยเพราะว่านวมมันใหญ่ มวยสากลมวยไทยจะเข้ายากแต่ว่าถ้าเป็นอย่าง MMA หรือว่าการต่อสู้ street fight เงี้ยมันมีโอกาสที่หมัดมันก็อาจจะทะลุเข้าไปในช่องนี้ได้นี่คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือแม้ว่าเราจะบังป้องกันอย่างถูกต้องแล้วอะเวลาโดนเข้าไปอ่ะมันก็ยังมีการสั่นสะเทือนการบาดเจ็บของพลังหมัดอยู่ดี มันแค่ช่วยให้ ความบาดเจ็บนั้นมันลดลงนะครับ ถ้าเป็นไปได้กันไม่ทันแล้วถึงจะใช้การป้องกันแบบนี้นะครับ อย่าไปใช้ตลอดนะ ถ้าทำให้ดูข้างหน้านะครับ ก็คือเหมือนเรายกขึ้นมา แล้วเราจะบิด เราจะหมุนช่วงเอวเนี่ยไปทางด้านตามเข็มนาฬิกานิดนึง ย่อขานิดนึงนะครับ ข้างนี้บ้าง ข้างนี้ก็กลับกันนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกากันข้างนี้นะครับ เราหมุนตรงเอวเนี่ยทวนเข็มนาฬิกานิดนึง อันนี้ลองฝึกทำสลับกันสองข้างนะครับ มือตรงนี้จะมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความง่ายในการฝึกนะ ไว้ตรงข้างหลังหัวก็ได้ เอาไว้ใช้กันพวกหมัดฮุก ขอข้างนี้หน่อย
อีกที อีกที
ข้างนี้มั่ง แรงๆหน่อยก็ได้นะ
ได้เนี่ย เขาตั้งแต่แรก
ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ